เฮ้ยเจอเปล่าวะ
เฮ้ย
ใช่ไหม
เดี๋ยวเหมือนเหมือนเหมือนมีเงาขึ้นตรงนี้วะ
เจอปะยังเจอยัง เนาะเฮ้ยเฮ้ยกูก็
คิดตัวแลเลย
ตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ตัวแลนี่ว่ะ
เงาตะคุ่มตะคุ่มตัวใหญ่อยู่แถวนี้แหละ
ไม่แปลกๆนะไม่เคยเห็นด้วยตัวเนี้ย
ว่าใช่ตัวแทงเลยเฮีย
ตัวแท้แน่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน
ของดี
เฮ้ยแถวนี้แหละ
มึงเดี๋ยวมึงเจอกูแน่
เฮียเอ้ย
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เหี้ยอะไรวะ ตัวใหญ่นะ
นี่แหละนี่แหละเฮ้ยมึงเจอยังอยู่แถวนี้แหละ
ว่าเจอวะเจอวะว่าเจอวะ
เออเดี๋ยวนี้เนี่ย
โปเกมอนเทพโปเกมอนเทพ
ว่าใช่วะ ว่าใช่เฮ้ยเฮียเจอแล้ว
เงาเฮ้ย
เฮ้ย
เว้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเฮ้ย
เฮียเอ้ย
จับสิเฮ้ยเฮ้ยจับสิเฮ้ยเอาเอาโปเกบอลมาโปเกบอลมา
เฮีย เฮ้ยจับสิสัตว์เอ้ย อยู่ไหมวะเฮ้ย เฮ้ยจับยาก
เฮ้ยจับแล้วจับแล้วจับแล้ว
ได้แล้วเว้ย
เฮ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
ปล่อยผมปล่อยผมผมไม่
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
เกี่ยวปล่อยผม
ได้แล้ว
เฮ้ย
ผมโดเรมอนไม่ใช่
โปเกมอนโปเกมอนโปเก
โปเกมอน
โป
มอน
อะไรนี่มันโดเรมอน
โปเกมอนเออ
อะอะไรนะ
โดเรมอน
โดเรมอน
ไม่ใช่โปเกมอน
เอาไม่ใช่ไม่ใช่โปเกมอนเหรอ
ไอ้เหี้ยคนละเรื่องเลยแม่
เออไม่ใช่
อันนี้ตัวอะไร
มาตั้งนาน
โดเรมอน
โดเรมอนเหรอ
เออ
เฮ้ยคนละเรื่องแล้วมายุ่งอะไรเนี่ยเขามาจับโปเกมอนกัน คนละเรื่องแล้ว
ครับผม
กลับกลับไป
สวัสดีครับพวกเราหัวขวดโปรดักชั่นนะครับโอ้โหวันนี้หลังจากเมื่อวาน
สวัสดีครับพวกเราหัวขวดโปรดักชั่น อ่าเป็นไง ใช่
เราถ่ายไปแล้วคลิปหนึ่งแต่ว่าบังเอิญว่าฝนมันตก
ฝนมันตก
แล้วก็คนก็นะ
เราก็ได้สัมภาษณ์กันเล็กๆน้อยๆฮะ
หนีไปหมด น้อยเมื่อวานใช่ให้คุณนุกกิวเป็นคนสัมภาษณ์เมื่อวาน
นิดเดียว วันนี้เราจะมาแบบ
เจาะลึกเจาะลึกเลย
สัมภาษณ์เจาะลึกเลย
นะครับ
ถึงวิธีเล่นด้วย
อืม
เมื่อวานแค่น้ำย่อย
ใช่
อืมน้ำจิ้มจิ้มจิ้ม
แล้ววันนี้เราก็มีกูรูผู้เชี่ยวชาญนะที่จะมา
อ่า
โปเกมอน
สอนเกมนี้
ใช่เราเราก็ไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่หรอก
ใช่ไม่เชี่ยวชาญหรอกเราก็
เออ
ถามอะไรไม่รู้เรื่องกันนะ
เออ
วานถามโง่ๆด้วย
เออหาไม่โง่เนี่ยมึง
เออ
อืม
อะไร
อ่ะเดี๋ยวเราไปพบกับผู้เชี่ยวชาญดีกว่า
อ่าผู้เชี่ยวชาญอ่ะ
มาครับเชิญผู้เชี่ยวชาญ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
ยืนนี่
อ่า
ผม
ครับยืนนี่
อ่า
ใครครับแนะนำตัวด้วย
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรเราอ่ะ
อ่าผมเฟรมครับ
อ๋อ
อ่ามีฉายาไหม
เฟรมรัตภูมิ
ไม่ใช่ครับ
อันนั้นฟิล์มฟิล์มพี่
เอาเฟรมอ๋อ
เฟรมตัวพัน
เอาเฟรมตัวพัน
อ่าครับผม
อ่าเราชอบเรียกเฟรมตัวพัน
ฉายา อ๋อ
อ่าว่าไงเป็นยังไงบ้างโปเกมอน
ก็โปเกมอนนี่ก็สนุกดีนะ
สนุกดีเฮ้ย
เออมองกล้องไงมึงมองกล้องไง
ให้มึงอธิบาย
เออเออ
ก็คือ
ประวัติประวัติมันเป็นยังไง
ไอเกมโปเกมอนเนี่ยเมื่อก่อนอ่ะมันมาจากมันที่มาก็คือญี่ปุ่นเขาสร้างเกมมา
เออ เป็นเป็นการ์ตูนเรื่องนึงใช่ไหมอ่ะ
แล้ว แล้ว ใช่เป็นการ์ตูนครับผมแล้วทีนี้ทำมาเป็นเกม
เออ
แล้วก็ได้พัฒนามาเป็นเกมพอ
เกม เกมในมือถือ
เปิดเปิดเซิร์ฟได้ประมาณหลายเดือนที่แล้วแล้วแต่ยังไม่เข้าไทย
เออ อ่ะฮะ
อืมอืม
แล้วเพิ่งมาเข้าไทยได้ประมาณยังไม่ถึงอาทิตย์
เออ
เมื่อวันเสาร์ไหม
วันเสาร์
ใช่ไหม
น่าจะน่าจะใช่ครับ
เมื่อวันเสาร์นะที่แบบ
นะเมื่อวันเสาร์
วันเสาร์
ที่เราอ่านข่าวอยู่
เอออ่านข่าวอยู่วันเสาร์เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เอง
ใช่ เด็กเล่นเยอะมาก
ข่าวปุ๊บ เต็มเฟซเลย
โอ้โหเยอะมากครับ
โอ้เต็มเต็มจริง
ผมยังไม่รู้เลยว่ามันเข้า
อืม
เอาริมน้ำนี่คนเต็มมากเลยนะ
ใช่
ใช่เยอะมากเลยครับ
เยอะแยะมาจับโปเกมอนกันนี่เป็นจุด
มาจับ
unseen ของจังหวัดตากเลยที่สะพานแขวนนะ
มันจะเป็นตัวละครให้ เราเล่น พอเราเข้าไปปุ๊บ
อืม
เป็นตัวละครนะครับ
อ่ะฮะ
อืมอืม
นี่
เขาบอกว่าการเคลื่อนไหวก็เหมือน
ตัวการเคลื่อนไหวก็คือการเปิด จี พี เอส ของเรานั่นเอง
แบบเหมือน
อืม
เป็นตัวของเรา
เราเคลื่อน เหมือนแบบเราเดินไปมันก็จะเดินตามอย่างเงี้ยเหรอใช่ไหม
แต่อันนี้แม่งเดินมั่วแล้วครับ
เออใช่ใช่
ลงน้ำไปแล้ว
เออ
เออ
เออเนี่ยถึงว่าแบบตก
จี พี เอส ไม่ค่อยดีครับ
แบบ
เออ
เกิดอุบัติเหตุบ่อยก็เพราะแง่เดินตกน้ำ
ใช่
แล้วไงเราเราเราต้องจับไปเรื่อยๆว่าไง
เดินมั่ว ใช่ครับจับไปเรื่อยแล้วพัฒนาโปเกมอนของเราไปเรื่อย
ต้องจับไปเรื่อย
เราก็ไปตียิม
เฮ้ยนี่ไงโปเกมอน
ชนะมาก็ได้เหรียญ เหรียญเป็นเงินมาไปซื้อของมาพัฒนาต่อได้
อ๋อ
ครับผม
อ่า
อ่ะเดี๋ยวเราจะสาธิตจับหนึ่งตัวก่อนเอาไปเดินล่าดูแถวนี้
ครับ อ่าลอง
เจอแล้วครับ เจอแล้ว เจอแล้ว เจอแล้ว
ไหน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 
นี่ครับ
อะไรอ่ะ
ไข่ครับผม
เอามาทำไมอ่ะ
ไข่ ไข่ที่มึงเมื่อวานบอกฟักไงไอ้ห่า
วิธีการจับนะครับ
เอ
นี่การโยน โยนปกติครับ ถ้าเป็น ซี พี มากๆ โยนปกติจะจับไม่ได้ครับผม
ซี พี นี่คือค่าระดับความ
อืม
ซีพีค่าระดับ
ยากใช่ไหม
คือค่าค่าระดับพลังของมัน
คือเลเวล
อ๋อนึกว่าไก่
คือเหมือนแบบเลเวลความยากของมันนะสินะ
ใช่ครับ
อันนี้คือจับง่ายอยู่
จับง่ายครับ
อืม
แต่บางตัวครับ ถ้า ซี พี เยอะๆ เราโยนปกติจะจับไม่ได้ครับ เราต้องหมุน
มันมันจะไม่ค่อยโดนใช่ไหม
โดนครับ แต่จับปุ๊บแล้วมันจะหลุด
โดน หลุดแบบมันอยู่ในโปเกบอลแล้วพี่แล้วมันแบบ
หลุดมา เออ
แล้วก็หลุดออกมา
มันดิ้นในโปเกบอลแล้วมันจะแบบถ้ามันแบบ ละพลังเยอะมากมันก็จะเปิดออกแล้วเด้งออก
เอาไอ้เชี่ยมันก็รู้เรื่องเยอะนี่หว่ามันไม่มาพูดเองวะ
นิดหน่อยมีความรู้นิดหน่อยมีความรู้นิดหน่อย
เอานี่หน่อยอ๋อ
ล่าต่อล่าต่อ
ศึกษามาก่อน
ล่าต่อล่าต่อเดี๋ยวเราล่ากันต่อนะฮะว่าเนี่ยจะตกน้ำกันแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย
ไปไป
กูเจอแล้วกูเจอแล้ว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 เอาเอาชิบ
เฮ้ยไหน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 
เอาเอาเอา
จะเดินไปไหน
อ๋อ
เดินไปไหน
จะเดินไปไหน
เฮ้ยกดได้กดได้พี่
ตกน้ำ
ใคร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 
กดได้กดได้
เฮ้ยไข่ไข่เอาไข่หรือปลาเอาแน่ๆ
ใครใคร เอาใครก่อนเอาใครก่อน
เอาไข่ไข่อะ
ใครก่อนมามามาดูดู
โอ้โห
ซีพีน้อย
นะดูนะ เฮ้ย
โดนง่ายครับผม
เฮ้ย
นะ
งา ได้แล้วได้แล้ว
ได้แล้ว
อืม
ตอนนี้นะครับที่เล่นกันอยู่ตอนนี้
เออ
รู้ไหมครับ มีคนเก็บครบแล้ว
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยจริงเหรอ
ร้อยสี่สิบกว่าตัว
เออใครวะ
ใครอะ
นิกกี้เก้านิ้ววะ
ไอ้บ้า
เอ้ย
เอาไม่ใช่เหรอนิกนิกเขาชื่อนิกอยู่ประเทศสหรัฐ
เขาเล่นด้วยเหรอ นี่ไง
เหรอ
ใช่ตอนนี้เขาเก็บ
อเมริกาอเมริกา
เออ
อเมริกาสุดยอดจริง
โปเกมอนท้องถิ่นครบประมาณร้อยสี่สิบสองตัว คือเก็บครบเลยโหเขางมเอ้ยงมงายทุย
แล้วแล้วมันมีที่ อเมริกาอย่างเดียวเหรอหรือว่ามีที่อื่นด้วย
มีต่างประเทศด้วยครับเขานี่ตอนนี้เหมือน ล่าสุดเขาได้งบจากโปเกมอนให้บินไปจับโปเกมอนสามประเทศ
เออ
โอ้
โอ้โห
ใช่ประเทศละตัว
สบาย
เป็นโปเกมอนประจำประเทศใช่ตอนนี้โห
อ๋อ แสดงว่า
โปเกมอนหายาก
โปเกมอนต้องมีพิเศษแต่ละประเทศใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
ประเทศไทยก็มี
ประเทศไทยก็มี
ก็เหมือนแต่ละพื้น
เหมือนโปเกมอนในตำนานโปเกมอนหายากอะไรประมาณนี้
เหมือนแต่ละพื้นที่แต่ละประเทศจะเหมือนจะมีโปเกมอนไม่เหมือนกันอะ
อ๋อ อืม
มันจะมี
ใช่ไหม
อืม
โปเกมอนประจำท้องถิ่นอยู่ตัวนึง
ต่างสายพันธุ์
ใช่
ก็ใคร
ก็ต้องติดตามกันต่อไป นะตอนนี้เราก็กำลังหาอยู่นะ
ตอนนี้เดี๋ยวป่าโดดจะเป็นคนที่สองในในโลก
โอ้โหสาธุ
ใช่สาธุ
นี่เราก็มานะ
เราเราจะไปดูว่าน้องคนน้องสองคนนี้ทำอะไรกันอยู่
อ่าน้องคนสวยสองคนนี้
จับ ฮัลโหลสวัสดีครับ
อ๋อ
ทำอะไรอยู่จับโปเกมอน
ชาร์จแบตค่ะ
ชาร์จแบต
ได้จับโปเกมอนอยู่เหรอ
แบตหมด มันแบตหมดอ่ะ
โอ้จับโปเกมอนจนแบตหมดเลย
โอ้โห จับจนแบตหมด
เป็นไงบ้างครับรู้สึกยังไงที่ได้เล่นเกม Pokemon go
สนุกค่ะตามล่าดี
ตามล่าตามล่าจนแบ
ตามล่า
ตื่นเต้นดีค่ะ
ตหมดเลย ตื่นเต้นดี
ทำไมมันต้องวิ่งเหรอไง
ก็ค่ะ ไปทุกที่อะขับรถขับขับรถ
อันนี้เรามาเล่นอันนี้เราสองคนมาเล่นกันไกลมากเลยเนี่ยแบบไม่มีใครมาเล่นแถวนี้เลย
ก็ได้
เพื่อนอีกสองคน
อ๋อเพื่อนอีกสองคน
เพื่อนทิ้งไปแล้วไงเพื่อนทิ้งไปแล้ว
ไปซื้อสายชาร์จ
อ๋อสายชาร์จ อันนี้คือข้อข้อส่วนหนึ่งมันต้องมีนะ power bank เพราะว่ามันต้องใช้ตลอดเวลาไง
ใช่มันกินพลังงานครับ
อินเทอร์เน็ตเราใช้ไง มันก็ต้องหมดแบตหมดไว
ได้กี่ตัวแล้วได้กี่ตัว
ได้กี่ตัวแล้วข้อดีในการเล่น Pokemon go นี่มีอะไรบ้าง
ก็ออกกำลังกายค่ะ
เราได้เดิน
ทั้งวัน
ได้เดินทั้งวัน
เดินอ่ะ
ใช่
เดินหาทั้งวันเลย
ทั้งวันค่ะทั้งรอบโรงเรียนอ่ะ
แล้วโรงเรียน
ใช่ค่ะ
อ๋อ ไปห้องดนตรีก็ไปส่องละ
ค่ะยิ่งห้องปกครองยิ่งเจอเยอะ
ไปหากันห้องปกครอง
ป่าโดนเรียกไง
อ๋อโดนเรียก
ไอ้พวกเหี้ยนี่ถือโทรศัพท์ทั้งโรงเรียนเลย เรียกไปไปนั่ง
แล้วข้อเสียล่ะ ข้อเสียอะไรมีอะไรไหม
เสีย
ก็เวลาเดินตรงเนี้ยแบบเจอโปเกมอนอยู่กลางสี่แยกก็เดินไปโดนรถชนตาย
เรื่องอุบัติเหตุไงครับก็ต้องระวังกัน
ต้องระวังกัน ไม่ดีไม่ดีลืมถามชื่อเลย
ชื่อลูกแก้วค่ะ
ชื่อน้องลูกแก้ว
ลูกแก้ว
ชื่อฝ้ายค่ะ
น้องฝ้าย
แก้วน้องฝ้าย
วันนี้ต้องขอบคุณมากเลยนะครับจากน้องๆโรงเรียนประดุงปัญญานะครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวเราไปหากันต่อเนาะไปลุย
ครับผม
ค่ะ
ครับ
ครับผมพี่ๆตำรวจแล้วก็พี่ๆอาสานะมาช่วยดูแลความเรียบร้อย
อาสาสมัครตำรวจชุมชนเทศบาลเมือง
อ่า อ่าเทศบาลเมืองนะครับมาดูความเรียบร้อยของพวกเรานะครับ จับกันได้สบายๆไม่มีเหตุแน่นอนนะครับ มีคนคุ้มครองเรานะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ครับครับสวัสดีครับ
นี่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 ตอนไหนนะลองดูขอดูหน่อยขอดูโชว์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 ให้กล้องหน่อยเออ
นี่เหรอ
นี่เหรอเอาชื่ออะไรวะเนี่ยอ่า
พี่ stream เกมไหมครับ
พี่โตพี่อะไรสักอย่าง
พี่โต
พี่โต ชื่ออะไรไม่รู้
อันนี้เขาเรียกกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย
ตีม
อ๋อกำลังตีอยู่ครับ
เราตี
กำลังขย้ำขย้ำโอ้ยำยำใหญ่เลยเว้ย
กำลังแย่งกำลังแย่งอยู่
ไหวเปล่า
อ่ะพ่อค้าไอติมว่าไงวันนี้มาทำอะไรเนี่ย
อ๋อ วันนี้มาตามเด็กครับ วันนี้มาเขาเรียกว่ามันเป็นเทรนด์ มันเป็นกระแส
ตามมาตามเด็ก
เราต้องต้องตามกระแสครับ เพราะว่าตอนนี้กระแสโลกมันไปโซเชียลโซเชียลอะไรเงี้ย เราต้องตามสอนเขาให้เป็น สอนเขาให้รู้ รู้ได้อย่าลึกมาก แค่เข้าไปสัมผัส
อ่า
เกมตัวเนี้ยหนึ่งนอกจากมันมันโปรโมทเรื่องแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ดึงคนออกมานะสถานที่ต่างๆ
ใช่
ของแต่ละที่แล้วมันยังทำให้เราได้ออกกำลังกาย
อ่าสวัสดีครับตอนนี้เราหัวขวดโปรดักชั่นเราก็มาสัมภาษณ์กับท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับผมคิดยังไงครับในการเล่นเกม Pokemon go ครับผม
ก็เป็นเกมที่สนุกดีครับ แล้วก็มีประวัติประวัติมายาวนานเนาะ
อ่า
ใช่ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นกระแสมากเลย
เล่นด้วยเล่นด้วย
เล่นด้วยครับเล่นด้วย
เล่นด้วย
ใช้ได้ไหม
โอ้โห
คือเรา
มีภาคไหนออก
เล่นใช่
ออกมาภาคไหนพี่ก็
ใช่
ตามเล่นหมด
ครับ
โอ้อย่างนี้ญี่ปุ่นเขาเรียกว่าโอตาคุ
โอตาคุ
เออพูดข้างใครในสิ่งหนึ่ง
ใช่
โปเกมอน
อ่าครับ
ครับ
วางพี่ครับ
ขอบคุณมากครับผมผมครับ
เอาไหม
ตูน
น้องตูนน้องตูนคิดยังไงกับเกมโปเกมอนบ้างจ๊ะ
ไม่ได้เล่นค่ะ
ไม่ได้เล่น
ครับผม
จบ
ก็ไม่ได้เล่น ก็สนุกดี
สนุกดี
ได้ออกกำลังกายดีค่ะ
ออกกำลังกาย
เหมือนเราทำงานแล้วก็ยังไม่ได้ทำงานนะตูน
อ่า ยังไงก็ขอขอบคุณครับขอบคุณมากครับแค่นี้แหละ
ช่วงนี้ก็ปิดรายการแล้วนะครับเวลาเล่นอะไรก็
อ๋อ
เงยหน้าเงยหน้าเออเงยหน้าขึ้นมาบ้างนะฮะ
เงยเงยหน้า อย่างที่พี่ทำนั่นก็คือเงยหน้าก่อน
เออไงนะ
บอกบอกผู้ชมก่อนนี่งอมแงมจังเลยตั้งแต่เล่นเนี่ย
โอ้ก็มันไงวะเออ
ไม่พูดจากับน้องเลยอะตั้งแต่
เออ
อ่า
เล่นนะ
งานนี่ไม่ทำเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะปิดรายการกันนะวันนี้วันนี้
เออปิดรายการแล้ว
เราก็ไปสัมภาษณ์มาหลายที่หลายคนแล้ววันนี้นะครับทั้งมีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นักศึกษา
อ่าฮะ ใหญ่ อ่า
คุณพ่อนะครับแล้วก็
พ่อ
คุณพ่อมั้งนะ
อ่าพ่อพ่อของพ่ออีกที
เออว่าพ่ออีกทีนะครับตอนนี้
เออ
ก็ขอขอฝากไว้นิดนึงนะครับในการเล่นเกม Pokemon Go นะครับก็ขอให้
เล่นอย่างมีสติ
เรียนอย่างสตินะครับรู้จักกาลเทศะนะครับสิ่งไหนที่ห้ามเข้าก็ห้ามเข้านะครับอย่างค่ายทหารนี่ก็ห้ามเข้านะครับ
ครับ ทำไมหรอ
ฮะ
ทำไมหรอ
เดี๋ยวโดนเรียกปรับปกติ
อ๋อเดี๋ยวโดนเรียกปรับเจอสอหอหรอกมันไอ้เหี้ยเนี่ย
เอาวันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนเนาะ
ครับ
เล่นอย่างมีสตินะครับโปเกมอนโกสวัสดีครับ
เล่นอย่างมีสติ